าร์เลยค่ะ
วันนี้วันเสาร์เหรอคะ
ใช่ค่ะหนู
Happy วันเสาร์ค่ะ
ค่ะอ่ะสาวสวยมาช้อปปิ้งไหมคะวันนี้ตื่นตาตื่นใจไหมเอ่ย
สนุกมาก หนูอยากอยู่ในนี้สักสามชั่วโมงแล้วหนูอาจจะได้เต็มตะกร้าหลายๆตะกร้าเลยค่ะ
อืม ค่ะแล้วแล้วหนูช้อปปิ้งเป็นไงคะแบบได้มีอะไรถูกใจบ้างมันพิเศษยังไงบ้าง
อุ้ยน่ารักมาก คือที่หนูชอบวันนี้น่าจะเป็นคอลเลกชันใหม่ซูโทเปียน่ารักมากค่ะ คือใครที่เป็นแฟนคลับ อุ้ยขอโทษค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับดิสนีย์หรืออะไรอย่างเงี้ยซูโทเปียน่ารักมากๆ มีสติชมีเยอะมากละลานตาไปหมดเลย ก็อยากให้ทุกคนมาช้อปปิ้งที่มินิโซกันค่ะ คือมันมีทั้งแบบของกระจุกกระจิกน่ารัก แล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันที่เราแบบว่า คือเราต้องซื้ออะแม่ก็มาลองดูได้ค่ะ
วันนี้ก็คือถ้าเหมาก็เกือบแทบจะหมดร้านละ
ใช่มีหมดเลย นี่ว่าจะหันหลังกลับไปแล้วดมน้ำหอมดูซิอันไหนหอม
โอ้โห ค่ะก็ก็เชิญชวนมากันได้นะคะที่เซ็นทรัลเวส
ใช่ที่ Central Westgate ค่ะ ก็เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเลยมั้งใช่ไหมคะ opening เลยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ชั้นชั้นสองเลย
ชั้นสองค่ะทุกคนที่ Central Westgate นะคะ ก็ของเยอะมากๆ แล้วก็ถ้าใครจะมาก็เผื่อเวลาหน่อย เพราะว่าน่าจะอยู่ในนี้นานแน่เลยค่ะ
อืมค่ะอ่ะถามถึงงานช่วงนี้เห็นบอกว่าหนูเสร็จปุ๊บก็ต้องไปถ่ายซีรีส์คืองานมันแน่นมากเลยมาช่วงนี้
มันมันตอนนี้เขาฮิตนี่ไงชมรมวิ่งไง run club เราก็ลอง
วิ่ง
run ดูบ้างว่าเออวันหนึ่งเราจะ run ได้กี่งาน
ค่ะ
ใช่
เรียกว่าวิ่งรอบ
วิ่งไกลเลยด้วยวันนี้ <laughs> น่าจะโตบนรถค่ะโตบนรถก็วันนี้ไปไปถ่ายไกลอยู่เหมือนกันของ Four Element ก็ช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มใกล้จะได้ปิดกองของพี่ใหญ่พี่ดินแล้วก็จะต้องต่อด้วยเราต่อด้วยพี่น้ำอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ก็เพราะว่าเขา on ปีหน้าก็เลยจะอยากให้แบบปิดกล้องไวๆตอนนี้ก็เลยรีบถ่ายทุกเรื่องเลยเพราะหนูอยู่ในสี่เรื่องเลยใช่ค่ะไปทุกเรื่องเลยแล้วก็เรื่องของตัวเองด้วย
อยู่ในทุกเรื่องเลย เหนื่อยไหมคะแบบทำงานขนาดนี้
นิดนึงค่ะ
อืม
<laughs> แต่ว่าก็ boost boost energy อืม
ค่ะซึ่งนั่นแหละจะถามว่าปีหน้าจะได้ติดตามอะไรบ้างพอจะแบบแง้มๆหน่อยได้ไหมคะแบบแฟนๆก็รออยู่
ปีหน้า ปีหน้าก็ที่ที่ที่ได้เห็นเห็นแน่ๆก็จะเป็น Four Element เนี่ยแหละค่ะ เรื่องเสน่หาวายโย แล้วก็ฝากฝากคุณลมในทุกๆเรื่องเลย ทั้งแบบเรื่องพี่ดินเรื่องพี่น้ำแล้วก็เรื่องน้องไฟด้วย แล้วก็ฝากหนังของพี่ปอน Be On Cloud ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องเรื่องมารแล้วมั้งคะใช่ก็ก็ฝากด้วยค่ะ ปีหน้าได้รับชมแน่นอน แล้วก็มีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นสำหรับทั้งการแสดงแฟชั่นแล้วก็ทุกอย่างเลยก็ฝากด้วยค่ะที่ Solen Entertainment ค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ายค่ายเราเปิดมาเนาะโซเลนเป็นไงบ้างเอ่ยคะตอนนี้ธุรกิจธุรการบอสสาว
ใช่ ก็ไปได้สวยค่ะตอนนี้ก็สนุกแล้วก็ได้ทำอะไรแบบเยอะขึ้นแล้วก็รู้สึกกำลังกำลัง เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนเราขึ้นขั้นบันไดเรื่อยๆก็รู้สึกดีค่ะที่ที่ได้ได้ได้ทำบริษัทของตัวเองมันก็เหมือนกับว่าแบบ เราได้ final ทุกอย่างด้วยด้วยตัวเราเองแล้วก็พอพอตอนนี้มันมีอะไรแบบที่ที่เราต้องเรียนรู้ก็ต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะแล้วโซเลนมีใครบ้างคะโซเลน
แต่รู้สึกดี ก็มีน้องฟรีนเนี่ยค่ะแล้วก็มีน้องฟรีนแล้วก็มีพี่ฟรีนบางวันแล้วก็มีมุมีอะไรหลายคนเลยค่ะ
อ่ะก็คือเป็นเราหลายๆคน
ใช่
หนู หรอ
ใช่ แม่เอาตัวเองก่อนตอนนี้ใช่ถ้าแบบขยับขยายใดๆก็เดี๋ยวจะได้เห็นว่าเออมันเป็นไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้ อ่าแล้วเรายุ่งไหมล่ะเรางานแสดงก็ทำบริหารก็เอาอะไร
เราทำได้เรา เราทำได้อยู่แล้วไม่มีอะไรที่เราทำได้ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
<laughs> หยอกไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอก
ศิลปินเบอร์แรกก็จะเป็นฟรีน
ใช่เบอร์สองก็จะเป็นฟรีน
เบอร์สาม
ฟรีน ล้อเล่นก็ตอนนี้มีน้องฟรีนคนเดียวก็ทำทำทั้งหน้างานแล้วก็หลังบ้านด้วยก็พยายามทำงานให้มันออกมาแบบมีคุณภาพมีคุณภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ค่ะถามถึงเบคนิดนึงค่ะวันที่สามสิบว่าจะมีคอนเสิร์ตเนาะ
อ่ะ
เออเราเราจะไปกุ๊กกิ๊กเซอร์ไพรส์อะไรไหมเอ่ย
ก็ก็ยินดียินดีกับน้องด้วยเห็นเห็นว่าแบบซ้อมหนักเลยวันวันวันก่อนก็แบบปวดตัวปวดอะไรก็เห็นว่าน่าจะทุ่มเทแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะซ้อมเยอะเลยแหละสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของน้องก็ มีเขามี guest แล้วนี่เขาประกาศประกาศ guest แล้วก็น่าสนใจมากๆก็อยากให้แบบทุกคนเชิญชวนไปดูแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้น้องกันค่ะ
ค่ะแล้วฟรีนล่ะคะเป็นเออหลายคนก็ลุ้นนั่นแหละว่าจะเป็น guest ด้วยไหมเอ่ย
ตารางงานมันบอกว่าอะไร shooting confidential
อ๋อ
อ่า
ความลับไง
เม็ดไหมล่ะ
<laughs> ต้องต้องรอลุ้นไหมเอ่ยแฟนๆก็แบบ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่สัญญาณไม่ค่อยดี
โอ้
พี่พูดอะไรนะคะเมื่อกี้
แบบอยากให้ได้เจอกันบ้างอะไม่ค่อยได้เจอ
เจอเจอหลังบ้านเราก็คุยกันเราก็เจอกันปรับปลายใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงคะเบคเป็นไงบ้างช่วงนี้เขาก็เปิดบริษัทของเขาด้วย
ก็ก็น่าจะ feel เดียวกันแล้วก็น้องน่าจะแบบ น่าจะน่าน่าจะเหนื่อยประมาณเดียวกันละค่ะสำหรับสำหรับเรื่องในบริษัทด้วยแล้วก็งานก็เยอะด้วยพอกันเลยค่ะอืม
ค่ะก็ต้องรอลุ้นไหมคะสามสิบนี้แฟนๆ
ให้ทุกคน enjoy กับคอนเสิร์ตน้อง
เออ
ค่ะ
ฟรีนอย่ามาแบบชุดมาสคอตนะคะ
มาสคอต
ไปไปโผล่เซอร์ไพรส์อย่าไม่ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
อ่ะน้องฟรีนใกล้ไปแล้วมีอะไรถามไหม
เอ่อน้องฟรี
อ่ะ
หมดแล้วเหรอคะ
นคะ ปกติจะเห็นน้องฟรีนถือกระติกน้ำอยู่เรื่อยๆ เมื่อกี้เดินผ่านมาเห็นมีอะไรน่าสนใจไหมคะกระติกน้ำ
กระติกน้ำของน้องฟินเองแบรนด์น้องฟินเองค่ะแต่ตอนนี้ตอนนี้โซเอาหมดแล้วแต่ว่าแต่ว่ามีมีอย่างอื่นที่ให้ติดตามอีกเยอะแยะมากมายสำหรับปีนี้แล้วก็ปีหน้า ฝากด้วยนะคะเก้าสิบสองค่ะ
งานที่ถูกคือ
เก้าสิบสองแบรนด์น้องฟรีนเองเก้าสิบสอง
อ๋อ
แล้ว
ใช่
นอกจากกระติกน้ำเรามีอื่นๆอะไรอีกบ้าง
โอ้โอ้
merchandise อย่างอื่นไหมคะ
มีมีเยอะค่ะแม่แบบมีทั้งเสื้อเอ่อแล้วแต่ว่าแบบเดือนนั้นจะเป็นคอลเลกชันไหน launch อะไรอย่างอย่างตอนนี้ค่ะเออเป็นสเวตเตอร์อยู่ก็เป็นลายที่น้องฟรีนออกแบบเองด้วยแล้วก็ คือเป็นคอนเซปต์ที่ที่ชอบมากๆแล้วก็ก็เหมือนกับว่าหวังหวังว่าทุกคนจะมีแบบบ้านที่ปลอดภัยเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้อืมก็เลือกชมกันได้ที่เก้าสิบสอง
อ๋อ
Thailand ค่ะ
ใกล้ปีใหม่แล้วกลัวไม่ได้เจอหนูฝากสวัสดีปีใหม่เลยเออสวัสดีปีใหม่แฟนๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
ไม่ได้เจออ๋อก็ ได้ก็ Merry Christmas นะคะ แล้วก็ Happy New Year สำหรับแฟนๆ ทุกคนเลยค่ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง หมดปีแล้วไวมาก ก็เดี๋ยวปีหน้ามาเริ่มต้นอะไรดีๆด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าจะมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็กินเยอะๆ กินอิ่มนอนหลับนะคะ
International fan นิดนึง
ก็ Happy New Year นะคะ Merry Christmas นะคะ Be healthy be happy นะคะ Love you all นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ท่าน insert ก่อนได้นะคะ